สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ แต่จะมีการเคลื่อนไหวแบบใดบ้าง นักเรียนตามคุณครูมาได้เลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูโรสอีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องเคลื่อนไหวอยู่กับที่ค่ะ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนี่ย เป็นการเคลื่อนไหวที่ปฏิบัติโดยไม่มีการเคลื่อนที่ของร่างกาย ก็คืออยู่กับที่นั่นเองค่ะ เช่น การกระโดด การบิดตัวเป็นต้นนะคะ วันนี้นะคะครูรสจึงนำการเคลื่อนไหวร่างกายมาทั้งหมด ห้าท่าให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่ง่ายๆค่ะ จะมีท่าไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะท่าแรกนะคะ ท่าที่หนึ่งคือท่าบิดลำตัวค่ะ หนึ่งก็คือยืนตัวตรง แยกเท้าให้ระยะห่างเท่ากับความกว้างของไหล่ สอง บิดเอวไปทางซ้าย แขนซ้ายเหวี่ยงไปข้างหลังให้เต็มที่ แขนขวาเหวี่ยงอ้อมมาที่อก แล้วเปลี่ยนทิศทางบิดเอวไปทางขวา แขนขวาเหวี่ยงไปด้านหลัง แขนซ้ายเหวี่ยงอ้อมมาที่อก แล้วก็ทำสลับไปมา อ่านแบบนี้อาจจะงง เดี๋ยวเราลองไปดูการปฏิบัติท่าเลยค่ะเห็นไหมคะเด็กๆว่าไม่ยากเลย นักเรียนต้องทำได้แน่นอน ต่อไปเราไปเรียนรู้ท่าที่สองกันค่ะ ท่าที่สองกระโดด แยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะ หรือเรียกว่ากระโดดตบนั่นเองค่ะ การปฏิบัตินะคะ หนึ่งก็คือยืนตัวตรงนะคะ แบบที่คุณครูปฏิบัติอยู่ สอง กระโดดแยกเท้า พร้อมกับกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้าง แล้ววาดแขนขึ้นเหนือศีรษะให้ฝ่ามือตบกัน สาม กระโดดเท้าชิดกลับสู่ท่ายืนเดิม ก็คือท่านี้นะคะ พร้อมกับวาดแขนลงข้างลำตัวแขนคุณครูก็อยู่ข้างลำตัวทั้งสองข้างค่ะ สี่ ทำสลับไปมา อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนทำได้แน่นอนเลย ต่อไปนะคะเราไปปฏิบัติท่าที่สามกันเลยค่ะ โทษนะคะ ท่าที่สาม ท่าที่สามนะคะ กระโดดหมุนตัวค่ะ การปฏิบัตินะคะที่หนึ่งก็คือยืนตัวตรงแยกเท้าให้ระยะห่างเท่ากับความกว้างของไหล่เห็นไหมคะไหล่คุณครูกว้างเท่านี้คุณครูก็แยกเท้าให้กว้างเท่าไหร่นะคะมือเท้าสะเอวนะคะสองกระโดดหมุนลำตัวในอากาศเป็นระยะหนึ่งในสี่ของรอบก่อนลงสู่พื้นสามปฏิบัติท่านี้ซ้ำในจังหวะสอง สามและสี่เมื่อนับจังหวะสี่ก็จะกลับสู่ท่าเดิมก็คือท่านี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ ยืนตัวตรงนะคะท่าแรกแยกเท้าพร้อมกับมือเท้าสะเอวค่ะ กระโดดหนึ่ง สอง สามและสี่กลับสู่ท่าเดิมค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยต่อไปเราไปเรียนรู้ท่าที่สี่กันค่ะ ท่าที่สี่กระโดดบิดลำตัวนะคะ หนึ่งก็คือยืนตัวตรงนะคะคุณครูยืนตัวตรงเท้าแยกย่อเข่าลงเล็กน้อยแขนแนบลำตัวนะคะสองเหยียดแขนทั้งสองไปทางขวาขณะเดียวกันให้บิดลำตัวโดยเคลื่อนเท้าไปทางซ้ายนะคะทำสลับกันซ้ายขวาเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะดูวิดีโอนะคะ ย่อลงหนึ่ง สองเห็นไหมคะ แขนกับเท้าจะไปคนละข้างนะคะลูก อ่าเห็นไหมคะว่าแขนจะไปทาง ขวาส่วนเท้าจะไปทางซ้ายถ้าแขนไปทางซ้ายเท้าก็จะไปทางขวานั่นเองค่ะต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่ห้าค่ะ ท่าที่ห้านะคะดันกับคู่ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยู่คนเดียวเหมือนคุณครูไม่มีคู่นะคะก็สามารถใช้กำแพงนะคะเป็นคู่ได้นะคะ หนึ่งเลยก็คือจับคู่นะคะเราไม่มีคู่เราก็ยืนเข้าหันเข้าหากำแพงเหมือนคุณครูนะคะแต่ถ้าใครมีคู่มีพี่มีน้องอยู่ที่บ้านก็สามารถปฏิบัติได้เลยค่ะก็คือหันหน้าเข้าคู่ตัวเองยืนหันยืนหันหน้าเข้าหากันนะคะคุณครูก็จะยืนหันหน้าเข้าหากำแพงให้ตัวอยู่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ ก้าวนะคะหรือคุณครูก็จะอยู่ห่างกับ กำแพง สามถึงสี่ ก้าวแยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่ค่ะสองเอนตัวไปข้างหน้าช้าๆให้มือทั้งสองผลักกันกับคู่ของตนเองถ้าไม่มีคู่ก็ผลักกันกับ ผนังก็ได้นะคะ ต่อไปก็ออกแรงดันเลยค่ะ ไปดูวิดีโอนะคะ ปึ๊บ อืม แล้วก็ออกแรงดันค่ะ โน้มตัวเอนไป ออกแรงดันนะคะ แล้วก็เหยียดแขนตรงแล้วก็กลับสู่ท่าเดิม อ่า ท่านี้ก็ง่ายนะคะ ถ้าใครอยู่บ้านนะคะ แล้วมี เอ่อ เพื่อน มีพี่ มีน้องนะคะ ก็สามารถทำท่านี้แบบเป็นคู่ได้นะคะ โดยการหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเอง แล้วก็เอามือเนี่ยมาชนกันใช่ไหมคะ ใช้มือทั้งสอง แล้วก็ผลักกัน ใช้ให้มือทั้งสองข้างผลักกันกับคู่ของตนเอง แล้วก็ออกแรงดันนะคะ แต่ถ้าใครอยู่บ้านไม่มีพี่น้องอยู่คนเดียวนะคะ อย่างเช่นคุณครู ก็ใช้ผนังก็ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะทั้งหมด ห้าท่าด้วยกันวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะคะ ก็คือไม่ได้มีการเคลื่อนไหว เอ่อ ร่างกาย ไม่มีการเคลื่อนที่ของร่างกายนั่นเอง ก็คือเราอยู่กับที่นะคะ มีทั้งหมด ห้าท่าด้วยกัน ท่าที่หนึ่งก็คือ การบิดตัว การบิดลำตัวนะคะ ท่าที่สองก็คือ ท่าที่สองก็คืออะไรคะ กระโดดแยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะนะคะ ท่าที่สามก็คือ อะไรคะ กระโดดหมุนตัวค่ะ ท่าที่สามกระโดดหมุนตัว ท่าที่สี่ล่ะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ คุณครูไล่ผิดแล้วแน่เลย ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งคือท่านี้ ใช่ไหมคะ การบิดตัว อ่า นี่ท่าที่สองถูกแล้ว อันนี้ท่าที่หนึ่งนะคะ คือการบิดตัว ท่าที่สองคือกระโดดแยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะ หรือเรียกว่ากระโดดตบนั่นเองค่ะ ท่าที่สาม การหมุนอยู่นี่นั่นเอง ท่าที่สาม คุณครูสลับผิด ท่าที่สาม ท่านี้คือการกระโดดหมุนนะคะ สี่ทิศนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือกระโดดสี่ทิศนะคะ แล้วก็สี่กับที่ แล้วก็ท่าที่สี่ค่ะ กระโดดบิดลำตัวนะคะ มือกับ แขนกับเท้าก็คืออยู่คนละข้างนั่นเองค่ะ ทำสลับไปมา ส่วนท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือดันกับคู่หรือว่าดันกับผนังก็ได้ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด ห้าท่านะคะ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติเองได้นะคะ เป็นท่าที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปปฏิบัติเองที่บ้านได้นะคะ ใครนะคะมีความข้องใจตรงไหนนะคะ ว่าทำอย่างนี้ถูกไหมนะคะ ก็สามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอครูรถนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบต่างๆ นักเรียนพอจะเข้าใจที่คุณครูสอนไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนอย่าลืม นำสิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ